คณะผู้บริหารมูลนิธิสานใจไทยสู่ใจใต้ตรวจเยี่ยมครอบครัวอุปถัมภ์และร่วมงานเลี้ยงรับรองครอบครัวอุปถัมภ์และเยาวชนโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ สี่สิบสอง จังหวัดอ่างทอง ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ นายกมูลนิธิสานใจไทยสู่ใจใต้ และท่านอารีวงศ์อารยะ ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิสานใจไทยสู่ใจใต้พร้อมคณะ เดินทางตรวจเยี่ยมครอบครัวอุปถัมภ์และร่วมงานเลี้ยงรับรองครอบครัวอุปถัมภ์และเยาวชนโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ สี่สิบสอง จังหวัดอ่างทองโดยมีนายพิริยะฉันทะดีหลกผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองกล่าวต้อนรับ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับ มีนายอำเภอทั้ง เจ็ด อำเภอ นายกอบจ อปท เยาวชน ครอบครัวอุปถัมภ์จำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบ คน สิบ ครอบครัว รวมทั้งสื่อมวลชนท้องถิ่นร่วมให้การต้อนรับ และบรรยายสรุปการดำเนินงานกิจกรรมในพื้นที่ครับในการนี้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ นายกมูลนิธิสานใจไทยสู่ใจใต้ ได้กล่าวขอบคุณครอบครัวอุปถัมภ์และให้โอวาทเยาวชน จากนั้นก็ได้มีการมอบของที่ระลึกใบประกาศเกียรติคุณให้กับครอบครัวอุปถัมภ์ที่รับเด็กเยาวชนในโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ สิบสอง เข้ามาดูแล ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ถึง เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทั้งนี้จังหวัดอ่างทองได้รับการสนับสนุนอย่างดียิ่งจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดอ่างทองร่วมดำเนินโครงการ โดยคณะเยาวชนได้ร่วมกิจกรรมทัศนศึกษาในสถานที่สำคัญต่างๆของจังหวัดอ่างทอง ใช้ชีวิตร่วมกับครอบครัวอุปถัมภ์ที่มีความต่างกัน ด้านประเพณีศาสนาและภาษา สามารถนำแบบอย่างที่ดีกลับไปดำเนินชีวิตในภูมิลำเนาพร้อมพัฒนาวิถีชีวิตครอบครัวชุมชนและสังคมในพื้นที่ให้มีความสงบสงบสุขต่อไปครับ